สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมิกิชาแนลแล้วก็แม่มิกิชาแนลแล้วก็ จิโกเจแปนนะคะ วันนี้คุณยายได้ออกมารับเจ้าแสบนะคะ เจ้าแสบไปโรงเรียนวันแรกหลังจากหายป่วยนะคะ วันนี้ก็มายืนรอรถบัสนะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้เจ้าแสบหลังจากหยุดไปนาน จะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ตอนเช้าจะงอแงนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า หลังจากหยุดไปนานเจ้าแสบก็เลยไม่อยากห่างคุณยายนะ กลายเป็นติดบ้านนะ ต้องปรับ นิสัยปรับเวลาอีกหน่อยนะ แต่พอคุณยายบอกว่าเพื่อน เจ้าแสบชื่อไซนาบุเขาร้องไห้นะ เวลาไม่ไปเขาก็ งั้นเขาจะไปก็ได้ไปหาไซนาบุเขาพูดอย่างนี้นะพูดอย่างนี้นะคะ เดี๋ยว รอเจ้าแสบอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เหลืออีกกี่นาทีเนาะ โอ้เหลืออีก10 กว่านาทีค่ะ คุณยาย มานั่งรอก่อนนะคะ คุณยายอยู่บ้านคุณยายก็เหงา โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ เดี๋ยวเจ้าแสบมาถึงแล้วก็ รถเจ้าแสบจะมาทางนี้นะคะ ในจิโกก็ไปดูไปอะไรได้ ไปให้กำลังใจเพื่อนชกมวยเมื่อวานเนี่ย จิโกหยุดวันนี้อีกวันหนึ่งแต่ก็ยังไม่กลับบ้านนะคะ ตามภาษาวัยรุ่นเนาะ ชีวิตต่างแดนก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าเราอยู่ชนบท แล้วก็ คุณยายก็ ตัด เรื่องเที่ยวเรื่องคบเพื่อนตัดหมดนะคะคุณยายก็เลยอยู่แบบเงียบๆแบบนี้นะคะไม่มีเพื่อนแล้วก็ ไม่ได้ออกไปไหนส่วนมากจะใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับลูกกับหลานนะคะ เพราะคุณยาย นี่เบื่อแล้วนะคะ <coughs> เบื่อเที่ยวเบื่อเพื่อนเบื่ออย่างนะ เอาชีวิตที่เหลืออยู่กับลูกกับหลานก็พอแล้วนะคะ คุณยายไม่อยากได้อะไรแล้วค่ะ เขาอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เจ้าแสบไปนะคะ เพราะเจ้าแสบจะติดคุณยายมากๆนะติดมากกว่าน้องกี้นะคะ เพราะส่วนใหญ่เจ้าแสบจะอยู่กับคุณยายนะคะ แต่ว่ากลางคืน เดี๋ยวนี้เวลาเขาจะนอนเขาก็จะไปกอดน้องกี้นะคะ เขาก็จะนอนกอดน้องกี้แล้วเขาจะปลอบใจคุณยายว่าวันนี้ขอนอนกับกี้นะ ให้มามีนอนคนเดียวไปก่อนประมาณนี้นะคะ คุณยายอาจจะอยู่ญี่ปุ่นนานจนชินนะ จนชินกับชีวิตที่นี่ แต่ไม่เหมือนกับลูกนะลูกเขายังวัยรุ่นเขายังหนุ่มเขาก็ยังอยาก ใช้ชีวิตที่เขาต้องการนะเขายังไม่เบื่อ เขาอยากจะเรียนรู้เห็นโน่นเห็นนี่นะคะ อย่างจิโกะกับน้องกี้ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะปล่อยลูกไปนะ เขาอยากทำอะไรเราก็ปล่อยเขา แต่ว่า ก็สงสารน้องกี้อยู่ตั้งแต่ เขาท้องมิกิจนถึงเดี๋ยวนี้ เขาไม่คิดมีแฟนเลยนะ แล้วคุณยายก็ ไม่อยากให้เขามีด้วยช่วงนี้เพราะว่า สงสารเจ้าแสบนะคะ กลัวเจ้าแสบหัวใจสลายนะคะ น้องกี้เขาก็ไม่คิดด้วยนะคะว่าอยากจะมีใครเขาก็ไม่มีนะ เขาบอกเขาจะขอ อยู่แบบนี้อยู่กับเจ้าแสบไปเรื่อยๆก่อน ก็ดีเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ลงแค่นี้ก่อนนะคะ เจ้าแสบยังไม่มาง่ายเลยคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ